คลิปนี้แนะนำหลักสูตรออนไลน์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อันดับแรกให้เราเปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมา เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ในช่อง Address ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์ URL ตามนี้ได้เลยนะครับ creativeforce.dsd.go.th เสร็จแล้ว Enter ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของหลักสูตร Soft Power หลักสูตรออนไลน์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เราเลื่อนมาด้านล่าง เราก็จะพบหลักสูตรแนะนำอย่างเช่น หลักสูตรการประคบสมุนไพร ส้มตำ ชาไทย ข้าวเหนียวมะม่วง เลื่อนมาด้านล่างอีกนะครับ ผัดกะเพรา การนวดสปาไทยเบื้องต้น ผัดไทยสู่เชฟระดับโลก มวยไทยสู่สากล แล้วก็การร่ายรำไหว้ครูมวยไทย ทั้งหมดนี้เป็นหลักสูตรออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ อบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ อบรมเสร็จแล้วถ้าผ่านการประเมินก็สามารถดาวน์โหลดวุฒิบัตรรับรองได้เลยเป็นไฟล์ PDF ให้เราลงทะเบียนนะครับ วิธีการลงทะเบียนมาที่มุมขวาบนนะครับ เราจะเห็นเป็นปุ่มสีเหลืองตัวนี้ลงทะเบียนให้เราคลิกที่ลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะเปิดหน้าต่างลงทะเบียนตามหน้านี้นะครับ ให้เราคำนำหน้าตัวนี้ให้คลิกลงไปแล้วก็เลือกเพศคำนำหน้าชื่อนะครับ นายนางนางสาว ชื่อตัวนี้ก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริง นามสกุลก็เช่นเดียวกัน เพศตัวนี้ก็เลือกนะครับ ให้ถูกต้อง อายุก็เลือกให้ตรงกับความเป็นจริงของเรานะครับ อาชีพก็เลือกลงไป ถ้าไม่มีไม่ตรงที่ท่านมีอยู่ก็อื่นๆนะครับ ตรงนี้จังหวัดนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เลือกเป็นชัยภูมินะครับ เพราะว่าได้ทราบข่าวจากจังหวัดชัยภูมิ ก็คือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชัยภูมินั่นเอง ตรงนี้ก็ติ๊กถูกในช่องกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ก็คือแหล่งที่ทราบข่าว ด้านล่างให้ระบุด้วยนะครับสนพ.ชัยภูมิ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นการทราบข่าวจากหน่วยงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชัยภูมินั่นเอง ด้านล่างเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรงนี้ให้ลงทะเบียนเลข 13 หลักลงไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ให้กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์จริงๆ รหัสผ่านตัวนี้ให้เรากำหนดเองนะครับ โดยการผสมระหว่างตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผสมตัวเลขนะครับ กรอกข้อมูลลงไป เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกในช่องยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็คลิกที่ลงทะเบียน ก็เพียงเท่านี้ก็สามารถลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ เราก็มาคลิกที่ เข้าสู่ระบบ เพื่อที่จะไปเรียนรู้ออนไลน์นะครับ คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ที่หน้าหลัก เมื่อเข้าคลิกแล้วก็จะเข้าสู่ ตรงนี้ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักที่เราลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านะครับ รหัสผ่านก็ประกอบไปด้วยตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผสมด้วยหมายเลขนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบที่ปุ่มสีเหลืองนี้ ต่อไปก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ที่แอดมินได้เข้าสู่ระบบในการเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นหลักสูตรชาไทย ยกระดับเครื่องดื่มท้องถิ่นสู่ตลาดโลก ใช้เวลาในการ อบรม 56 นาที 10 วินาที มีผู้อบรมแล้ว 4,529 คน มีทั้งหมด 6 บทเรียนนะครับ สอนโดยเชฟแอร์ปรารถนาสุโรพันธ์ นักออกแบบอาหารเพื่อผู้ประกอบการ อันนี้ก็มีคำอธิบายหลักสูตรประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์นะครับ ใช้เวลาในการฝึกอบรม 1 ชั่วโมง คุณสมบัติผู้อบรมหลักสูตรนี้ ก็เป็นประชาชนทั่วไป แล้วก็มีความสนใจในหลักสูตรนี้นะครับ ก่อนการฝึกอบรมนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบก่อนอบรมหรือ Pre-test นะครับ ก็คลิกลงไปแล้วก็ทำแบบทดสอบทำคะแนนไม่ได้ไม่ดีไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเป็นการอบรมก่อน ทำแบบทดสอบก่อนอบรมอยู่แล้วนะครับ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จก็มาเรียนรู้แต่ละหัวข้อนะครับ ก็กด preview ดูนะครับในแต่ละหัวข้อ ซึ่งก็จะมีเวลากำกับว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อเวลาเท่าไหร่ เมื่ออบรมครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ ก็ทำแบบทดสอบหลังอบรม เมื่อ ทำแบบทดสอบหลังอบรมนะครับ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าผ่านเกณฑ์การประเมิน จาก การอบรมคอร์สนี้แล้ว ก็สามารถดาวน์โหลดวุฒิบัตรได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่ดาวน์โหลดวุฒิบัตรเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ PDF นะครับ หากระดาษดีๆมาปริ้นรับรองตัวเองให้สวยงามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแบบประเมินความพึงพอใจ ในการอบรมหลักสูตรออนไลน์นี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก แล้วก็อบรมออนไลน์หลักสูตรฟรีของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอบรมได้ทุกคนทุกวันไม่จำกัดเวลา 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ ลองสมัครเรียนรู้กันดูนะครับ